สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับลุงดำก็จะพามาดูกรงที่ลุงดำทำเสร็จแล้วแล้วก็ทดลองว่า มันน่าจะดีกว่าเก่าหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ดีกว่าเก่าก็คืออะไรก็มาเปรียบเทียบ คือไก่ไม้ครับไก่ไม้ กับไก่เหล็ก ข้อดีแตกต่างกันอย่างไร อย่างสมมุติว่าไก่เหล็กที่เราทำดักนก ดักกระรอกกระแตนะครับ หรือดักหนูอะไรที่มันเข้าไปก็ติดหมดนะครับ ตรงนี้ก็ดีเพราะมันเป็นลวดเหล็กหมดเลยครับเนี่ย เป็นเหล็กหมดเลยครับเป็นไม้เฉพาะตรงนี้ครับตอนแรกก็ลุงดำก็ไม่ได้ใส่นะครับ แล้วก็มาใส่ตรงนี้เพื่อนกมาจับแล้วไอ้หนามตรงนี้มันไม่ต่ำครับหนามตรงนี้ หนามปุ่มตรงนี้เราเห็นนะโผล่มาไม่ต่ำ นกบินมาจับตรงนี้จะได้เข้าง่ายๆนะครับไปกินอาหารที่เราเกาะไว้ตรงนี้ ก็เหมือนเดิมที่เราเคย ถ่ายวิดีโอให้ดูแล้วครับ ตอนนี้เหมือนกันกับลุงดำก็มาทำเพิ่มอย่างนี้ ไกลด้านหลังทางด้านหลังนี่ก็เปิดเอานกออกด้านนี้ด้านหลังนี้ครับผม หรือเอานกเอากระรอกกระแตออกนะครับ แต่สิ่งสำคัญคือตัวนี้ก็คือ ไอ้กระรอกกระแตนะครับกัดแล้วไม่เป็นไรเพราะมันเป็นลวดเหล็กทั้งนั้น นี่ครับ ลวดเหล็กสีขาวแต่ลุงดำพ่นมันเป็นสีเขียว เขียวเข้มครับตามธรรมชาตินะครับตรงนี้ คนไกลก็ตีเหมือนเดิมนะครับแต่ไกลแข็งหน่อยแล้วมาดู ไซตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้ตัวเดียวกันครับตัวเท่ากันต่างกันในตรงที่ ไม้ไผ่ที่ทำตรงนี้หน่อยเดียว ตรงนี้ ไม้จับไว้นกมาเกาะนะครับ ตัวตีก็เหมือนกันกับไกเหล็กเนี่ยเหมือนกันแล้วครับเนี่ย กับตัวตีนี่เหมือนกัน แต่สิ่งสำคัญตัวตีของตัวนี้ก็คือเบาเบามากนะครับ เบามากนกตัวเล็กๆอย่างนกกังเขนเนี่ยก็ติดนะครับตัวเล็กๆ นะครับนกไอ้พวกนกกระลางนกเหยี่ยวไม่ต้องพูดถึงตัวน้ำหนักมันจะหนักกว่านะครับ ตัวนี้ติดนะครับเนี่ย ลุงดำก็มาทดสอบเนี่ยตัวนี้ครับนี่ น้ำไฟแช็กน้ำเต็มเลยนะครับ มาเทใส่ตรงนี้นะมาเทให้ดูนะครับตรงนี้ ตกไปแล้วนะครับ ไอ้นี้ก็คือ ไฟแช็กใกล้จะหมดนะตัวนี้ใกล้จะหมดแล้วนี่เหลือหน่อยเดียวมาโยนใส่ติดลงแล้วครับ แต่มาดูขอนไม้เนี่ยที่ลุงดำมาเนี่ยอันเดียวเนี่ยโยนใส่ตรงนี้นะครับตรงที่มันจับนะ เข้าแล้วครับนะ ทีนี้ เนี่ยมันจะเบามากตัวเนี้ยอย่างตัวนี้เหมือนกันนะ ตัวนี้ก็ติดเบามากเหมือนกัน เบามากนะครับตรงนี้ แต่นี้ลุงดำก็จะมาเทเอาไฟแช็กออกก่อน ไฟแช็กออกก่อนนะครับ ว่าสามอันที่ทดสอบเป็นไงบ้างนี่ นะครับทดสอบเอาออกมาดูก่อน นะครับระบบไฟแช็ก ออกมาเทดูนะครับ นะครับหล่นมาแล้วครับนี่ แต่เราก็มาทดสอบตัวนี้นะครับเดี๋ยวลุงดำก็จับก่อน ถ่ายวิดีโอ มือเดียวครับตอนนี้ นะครับ กลไกตัวเปิดมันที่ของตัวนี้นะลุงดำก็จะงัดให้ดูตรงนี้ เนี่ยพอนกตกลงไปตรงนี้นะครับเนี่ยตกลงไปในนี้นะครับไปอยู่ในกรงด้านในตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีพอนกไปมามันจะบินชนในตัวกระเดื่องนี้ครับเลย กลไกด้านในพอนกเข้าไปปั๊บ เข้าไปอยู่ด้านในกรงนี่จากนี้ไปเนี่ย แล้วจะออกไม่ได้เพราะออกปั๊บมันจะมีไอตัวที่ขัดอยู่ตรงนี้นะครับนะ ไม่สามารถเข้ามาอยู่บนกลไกนี้ได้ นะครับ เพื่อป้องกันการตีนกตัวใหม่เข้าไปแล้ว ตัวเก่าจะได้มา ไม่มาวุ่นวายนะครับไม่มาชนนะครับ แต่พอมาดูกลไกตัวนี้ นะครับแล้วก็ให้ดู ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับดูไอ้ การทำตัวนี้เหมือนเดิม ลุงดำก็จับไฟแช็กมาก็ อย่างนี้ก็เหมือนเดิมก็คือจับไอ้ที่ใส่ตรงนี้สามอันเนี้ยแล้วก็มาเช็คตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไฟแช็กที่หนักๆไฟแช็กเต็มนะครับเนี่ยมาใส่ตรงนี้ นะลงไปแล้วนะครับไฟแช็กหนัก นี่ไฟแช็กเบาครับ นั่นจะไม่ลงนะครับเรามาเจอไม้นะครับนี่ลงดำปล่อยไปไม่ลงเลยครับ นี่ ไม้ไม่ลงครับนี่ ที่นะ ไม่ลงครับ ลุงดำโยนไปไม่ลงเพราะไม้มันเบานะครับนะไม่ลง โยนไปปลายก็ ลงแล้วครับเนี่ยถ้าจับไปปลายก็ลงแต่ไม้เบาแต่พวกกระเดื่องไม้ตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งมันเบามากนะครับไม่เหมือนเหล็ก เหล็กมันจะหนักมาก เพราะหนักกลไกเอาไว้ตีพวกนี้ก็ไว้ตีกระรอกกระแตแล้วก็ออกไม่ได้นะครับ ไม้เบาๆไม้อะไรก็บางทีถ้ามันไปจับมินๆก็ลงได้ ถ้าจับไอ้ตรงที่มันไม่นั่นมันก็ไม่ลงเพราะไอ้ ตะข่ายเหล็ก ความหนักของไอ้ลวดเหล็กมันก็หนักนะครับตอนนี้ นะครับตอนนี้ก็เอาไปเช็คออกก่อน นะครับ ใครก็มาถามลุงดำว่าลุงดำทำวิดีโอนี้ไป ทำไม ว่าไกเหล็กกับไกไม้มันแตกต่างกันอย่างไร นะครับ ไกเหล็กก็คือมันหนักความหนักของเหล็กนะครับหนักเยอะนะครับตรงนี้หนักเยอะ การตีนกเล็กๆก็ไม่เข้านะครับ นกไอ้ถ้านกปลอด นกกางเขนตัวเบานกปลอดก็เข้าได้นะครับ แต่นกกางเขนตัวเล็กๆก็ไม่ค่อยเข้าเพราะน้ำหนักมันเล็กครับตรงนี้ นะครับการตีมัน อันนี้เบามากครับเบามาก เนี่ยความแตกต่างมันอยู่ที่นี้แต่กลไกด้านในเหมือนกันทุกอันนะครับมีฝาเปิดด้านนี้ก็มีฝาเปิดของเขา ฝาเปิดด้านนี้ครับนี่ของด้านนี้ครับนี่ฝาเปิดปิดเข้าปิดออกเหมือนกันครับ ตรงนี้ก็มีกลไกปิดออกก็เข้าปิดออกเหมือนกันครับเนี่ย กลไกฝาเปิดปิดเข้าปิดออกของเขาเนี่ยนี่ครับนี่ เราเห็นนะครับตอนนี้ลุงดำก็ไม้แหย่ให้ดู นะครับไม้ นะเห็นไหม ปิดเข้าปิดออกเหมือนกัน ข้อดีข้อเสียสองตัวนี้ก็ มันอยู่ที่กลไกเบากับกลไกหนักนะครับคนเขาก็ถามลุงดำมาเยอะ ลุงดำก็ คนถามมาก็ หลายคนนะครับเป็นสิบ 30 40 คนถามว่ามันแตกต่างกันยังไง ระหว่างไกไม้ไกเหล็ก ลุงดำก็อธิบายนี่เดี๋ยวให้ คนที่ก็สนใจเปิดดูคลิปของลุงดำ นะครับตรงนี้ ดูคลิป สิ่งสำคัญคือพวกกลไกพวกนี้นะ ลุงดำจะบอกนะตอนลุงดำส่งของไปให้นะ คนไหนที่ซื้อของลุงดำไปหรือสั่งของลุงดำไปอ่ะไปลองดูเวลาเขาส่งของเขาจะมัดอย่างนี้ ไอ้กระเดื่องขาตรงนี้ ลุงดำตั้งไว้ดีแล้วนะครับดีแล้วแต่ทีนี้คนที่เอาไปนะ่ะ พอมันไม่เด้งไม่สวยก็จับไอ้ตัวนี้โยกขึ้นนี่หน่อยหรือกดลงหน่อย นะครับ แต่ไม่ต้องทำอะไรครับกดขึ้นกดลงอย่างเดียวครับ เพราะลุงดำตั้งศูนย์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับตรงนี้เหมือนกัน พอตรงอื่นไม่ต้องไปทำนะครับกดไอ้ตัวกลไกทางหางเนี่ยกด ยกขึ้นก็ยกลงว่ามันได้ศูนย์หรือยังนะครับถ้าตัวไหนได้ศูนย์ก็อย่าไปยุ่งกับมันนะครับ ถ้าเราไปยุ่งมากปั๊บมันจะเสียศูนย์เลยนะครับ มันก็จะไม่ตีเลยนะครับ ตอนนี้ลุงดำที่ของไปจากลุงดำหรือ กรงดักนกที่ ไปจากลุงดำทุกตัวนะลุงดำการันตี 100% นะครับ 100% ทุกตัว ไม่เอาคนที่เขาสั่งไปมาหลอกชาวบ้านลุงดำไม่ค่อยชอบนะครับและลุงดำก็ ไม่ให้ใครทำให้นะครับเพราะลุงดำจะทำด้วยมือของลุงดำทุกตัวเอง นะครับเพราะคนอื่นที่ทำให้แล้วก็ มาทำให้หรือมาดูแบบลุงดำที่ทำไปอ่ะ บางคนก็บอกว่าทำมาจากลุงดำแต่ลุงดำบอกว่าไม่ใช่นะครับ เขาทำเขาเองนะครับแล้วเขาก็ขายเขาเอง แต่ถ้าลุงดำทำไปจะมีโลโก้ของลุงดำติดไปนะครับ นั่นแหละของแท้ครับ นะครับวันนี้ลุงดำก็มา อธิบายเรื่องไก่ไม้ กับไกเหล็กว่ามันแตกต่างยังไงสั่งยังไงคือไกเหล็กนี่กระรอกกระแตมันกัดไม่ได้นะครับ แต่ไกไม้พอเข้าไปแล้วมันก็สามารถกัดไอ้ไกตรงนี้แล้วออกมาได้ฝั่งนี้นะครับ พวกกระรอกกระแตนะครับ พวก แต่ถ้าเป็นพวก ไกเหล็กอ่ะหมดสิทธิ์นะครับกระรอกกระแตหมดสิทธิ์ ชะมดอะไรก็หมดสิทธิ์นะครับ แค่นี้นะครับจากลุงดำครับ ไกไม้ไกเหล็กมา present ให้ดูนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับทุกท่าน